กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้เราก็มีแขกรับเชิญนั่นก็ชื่อว่าเอิร์ธนั่นเองนะครับสวัสดีครับโอเคครับ ก็วันนี้เราจะมาเล่นเซิร์ฟคล้ายๆแนว RBSG นะครับ เดี๋ยวผมทักเขากันเลยครับ เล่นเลย ถ่าย แล้ว โอเคครับ โอเคครับเร็วเข้าเร็วเร็วเลือกเลยเลือกเลยเอาเลยเอาเลย ห้องหนึ่งใช่ไหมห้องหนึ่ง ห้องหนึ่งโอเคเอาทักผมครับ นั่นมันตุ๊กตาเฟรดดี้มาไม่ใช่นี่หว่า สวัสดีผมปิดไอ้ตรงนี้ไว้เพราะมันรำคาญเกินไปครับ โอ้ มาทีมกันทีม ก่อนครับ ทีม เออ แป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปตัดกันเลยครับ โอเคครับแป๊บหนึ่งครับ ทีม3 2 1 Let's play ดูก่อนใครดูก่อนคนนั้นชนะได้เปรียบ หมวกร้าน เอาเนี่ยถอย ขอดูหมดแล้วกันเอิร์ธ แม่งไอ้โคตรเกรียนเลยว่ะอย่างนี้มันต้องเซ็นเซอร์ตุยตูดแม่งโอ้ยอะไรวะเนี่ย ผิดถอยอะไร ก็เขาไม่ได้เป็นคนอย่างนั้นนะครับ โอเคครับเอ้ยรอด้วยสิแม่งเอ้ยบอแม่งเจ้าไม่เอาผมเลยเดี๋ยวก็ ไม่มีอะไรมาตอนนี้ถ่ายประมาณสัก1 ทุ่มมั้งนะครับมั้งอะ มั้งช่างเถอะ ใช่ไหมตรงนะ เอาก็มันเจ้า หมดผมไปไหน บอกให้อะ What the what ใครตี What the fuck เฮ้ย บอกหน่อยบอกแม่งเขาตีผมด้วยแม่งตีเพื่อผมด้วยเอาไปคักไปบอกจอห์นซีนะครับ ตายแบบ เดี๋ยวเราตัดไปคลิปต่อไปเอ้ยด่านต่อไปเลยครับไปกันเลย เขาตายแล้วเขาจากนั้นเขาก็ไปวิ่งไปกดตรงนี้มั้ง นะครับก็ต้องรอเขาต่อไปครับ โอ้ย ไม่ใช่ละ เฮ้ยตัดไปหาเอิร์ธเลยนะครับเฮ้ยเป็นพี่กัชชานี่หว่าสวัสดีครับ โคตรพี่กัชชาเลย โอเคครับตอนนี้เราก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ โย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 ่สวัสดีครับ เนื่องจากเราหันหน้าไม่ได้ครับมันไม่รู้เป็นไร มันก็ตัดไปเลยอีก1 นาทีแค่นั้นเองเดียวตัดแค่นิดเดียว โอเคครับรับแป๊บนึงครับ นี่ไงเขาถามมาอยู่ไหนนะอยู่ข้างๆเลยเนี่ย T to run let's go อ๋อก็มีกระสิบพาโว้ไม่ใช่ละ ผิดเรื่องแล้วครับ โอเควิ่งวิ่งวิ่งเอิร์ธวิ่งวิ่งเอิร์ธวิ่งเอวิ่งเอวิ่งเร็วเข้าเอวิ่งอะไรไม่ใช่ไม่ใช่หมาเว้ย อ้าวแล้วเอิร์ธ ต้องพากเอิร์ธเลยเนี่ย ตกคลองโอ้ยแม่งคลองโคตรใหญ่ชิบหาย เนื่องจากเขาเอิร์ธไปเปลี่ยน skin มา โอ้ยต้องรอเอิร์ธโอ้ยรอดมาอย่าง ดิจิตอล กินเดี๋ยวเขากินครับ โอเคเอาเอิร์ธหาย เออเขาเอิร์ธขึ้นมาขึ้นมา ของก็ไม่ได้เอาโอ้โหชอบไป ตรงอื่นที่ไม่ใช่ตรงกลางจริงๆเลยถ้าเป็นผมผมก็ชอบไปตรงกลางนะครับ โอเคครับ จำได้ตอนนั้น LBJ ผมเคยเล่น นี่ไง ให้เอิร์ธมั่ง เออทางนี้ทางนี้ ทางนี้บ่ฮื้อ บ่ฮื้อไม่เอาเอา มีเบาะด้วยนะ เบาะ ฉันให้บ่ไหนได้ เอาไว้ยิบไปเบย ขอม มั่ง มั่งเนี่ย ไม่รู้นี่นี่มันบูให้แล้วบบูให้แล้ว ไม่ใช่ผมไม่ใช่อีกคนอีสานนะครับแค่ทำเรื่องเรื่อยๆ เดี๋ยวผมอาจจะพูดเป็นภาษาอีสาน เร็วๆนี่หลังนี่ เปิดกล้อง นี่ก็เก่งเอาไหมเนี่ย มาขอมั่งขอมั่งไม่เปิดกล้อง ไปอีกว่า โอ้ยน่าแต่ตอนนั้นจำได้ไม่รู้จะเหมือน LBSG ป่ะครับก็ อันนี้มันไม่มีกระจกให้ป้องกันแม่งถ้าใครตกตกไปเลยครับ โอเคตอนนี้ผ่านไป5 นาทีแล้วอาจจะอัดได้สักหลายครั้งอยู่มั้งมั้งมั้งนะครับ โอ้ยพอถึงสังเวียนแบบสู้ตัวต่อตัวไม่ใช่สู้ต่อตัวแบบสู้รวมกันเนี่ยจะคิดว่าจะเป็นไงอ่ะ โอ้ย LBSG นี่ก็แม่งประมาณสักเลย7 นาที8 นาทีกว่า ก็จะถึงไอ้ก่อนจะไอ้เนี่ย โอ้นี่มันแน่ใจเหรอ อีก1 นาทีอันนี้แป๊บเดียวก็จะครบแล้วเนี่ย โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้แมป โอเคแมปเหมือน LBG เหมือนกันครับ ก็ทุกอย่างเหมือน LBG หมด ยกเว้นกระจก นี่ครับกล่องผมจำได้ครับใครตกมาก็ต้องเจอกล่องถ้าใครไม่ตกมา <gasps> โอ้เกาหลีก็มันใช้โว้ เออ ของ เยอะมาก โอ้โหต้องตกใจมากเลยครับว่า นี่มันอะไรกันนี่อ่ะเดี๋ยว YouTube ผมช่างเถอะเดี๋ยวค่อยมาคุยกันแล้วกัน โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว shut the fuck เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ เดี๋ยว โอ้ ชิบหาย หายใจแป๊บ โอ้เกือบตาย โอ้ยไปกด Facebook โอเค three two one พอดีเลยเอิร์ธโยก็ลองมาจูโมแต่นั้นผมไม่สนใจว่าใครจะเป็นใครแต่ศึกสังเวียนขนาดนี้ ตอนนี้เหลือ5 player นะครับไม่ใช่ดิ ออกไป5 player มาช่างเถอะเย้หยุดนะฉันจะเป็น ข้าศึกลุกได้เขาจะเป็นบลาบลา โอ้เออตกลาวาไปนั่นแหละ หยุด หยุดน้ำเงิน น้ำเงิน redstone เรียบร้อยครับ headshot แล้วครับเหลือคนเดียวว่าโอ้โหผู้หญิงก็ว่ากากแน่นอนเอาเรียบร้อยแล้วชนะเย้ เวอร์แล้วโอเค ตัดไป part หนึ่งก็อีก part หนึ่งพอครับ ครั้งสุดท้ายพอเล่นสัก3ครั้งพอ โอเคครับ มันเมื่อกี้เอิร์ธเขาบอกว่าแบตหมดก็เลยไม่ได้เล่นกับผมครับ ก็ เล่นคนเดียวก็แล้วกันอ่ะอีกจานหนึ่งครับ เมื่อกี้เราก็โอ้โหเล่นกัน แต่พอครั้งแรกเนี่ยโอ้โหสู้กันเรือตายเอ้ยอีก30วิไม่ต้องตัดหรอก ไม่ต้องตัดหรอกครับ ไม่ต้องตัดหรอกครับมาก็เจอกันคลิปหน้าครับไม่ใช่แล้ว ถูกได้ป่ะถึงจะคลิปหน้าแต่ก็รอก่อน ขุดขุดขุด คน คนเดียวเออ คนเดียวตายหาอะไรคนสองคนอะไรไม่รู้ลืมไปแล้วช่างเถอะ เราไม่ได้มาเล่นอะไรกันเนี่ย รู้หรือไม่ แกงอะไรพูดไม่พอแกงอ่ะ โอ้อะไรวะ แม่งเอ้ยแม่งโคตรโกงเลย แต่ผมเอ้ยโอ้ diamond diamond ไดโค้ง โอ้ ได้หมวกมาแล้ว เฮ้ยเราหยุดอ่ะ พวกนี้มันอัศวินแห่งรับเทลเนี่ยไม่ใช่แล้ว รับเทลรับเทลมา รับเทลนี่มันเรื่องอะไรลูฟี่ไป ถ้าเป็นทฤษฎีวันพีซก็ผมอาจจะทำได้นิดนึงครับแบบบ้านกลาง <gasps> ก็ เก็บเก็บเก็บ โอเคเรียบร้อย ถ้าเอิร์ธอยู่นี่โอ้ เอาหายไปไหนหมดเฮ้ย แอนจายา ทำไมจะต้องร้องเพลงด้วย ไม่ใช่ โอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ของสุดยอดของสุดยอดดาบเล็กดาบเล็กได้แล้วโอ้ยต้อง โอเคผมได้ดาบเหล็กแล้วครับไปตรงกลางเลยดีกว่าไม่ต้องห่วงแล้วว่าเราจะ ตายมั้ง เฮ้ยเดี๋ยว เอาหายไปไหนวะช่างเถอะ ทีมเหรอทีม ฉันรู้นะต้องเป็นทีมกันแน่นอน เอาปะคะเอ้ยพี่กระชาป่ะพี่กระชาป่ะพี่กระชาไม่เรียบร้อยครับเรียบร้อยบอกแล้วไม่มีใครชนะผมได้อะโอ้ไอ้นี่ก็โอ้โหแม่งวิ่งเร็วอะชิบหายไง สิบได้ชิบหาย โอ้ไม่นะ โอ้โอ้ผมนี่เป็นไงล่ะบินได้ ผมจะ <laughs> บินได้เป็นไงล่ะ แล้วผมจะไม่ค่อยขออภัยในการโกงด้วยโอเค ผมไม่ถึงกับต้องเกรียนขนาดนั้นนะครับอันนี้เป็นอะไรที่จำเป็นนะครับ แบบ แม่งเจอคนวิ่งเร็วแล้วก็จะเจอแล้วแม่งแฮกอะอย่างนั้นอะ แต่ผมก็แฮกเป็นบางครั้งนะครับแบบกรณีฉุกเฉินนะครับ อย่างเงี้ยผมไม่ใช้หรอก ใครอะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบินก่อนบินก่อนเดี๋ยวมันก็มีแม่งมีชอบ ล่องหนด้วยเนี่ยเกียนเนี่ยมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวมันก็เปิดแฮกบินได้อีก เฮ้ยไดมอนด์ฟือ แล้วโอเค หกไม่ใช่เหลือ16 player โอเค เฮ้ยเอาที่เลยเอาครับ เรียบร้อยโอเคปิด game mode ได้ครับไม่ต้องใช้หรอกตายหา ตายไปแล้วครับโอ้ อาหารอย่างเดียว อีก30วิ อีก30วิ เฮ้ยเอาอาหารมาจะตายแล้ว กินก่อนกินก่อน อร่อย โอเคครับ ก็ ตอนนี้ผ่านไป11นาทีแล้วแบบจะเกือบจะครบ15นาทีแล้ว เฮ้ยนั่นไงคน โอ้ยมาเพื่ออะไรเนี่ย ทูวันไม่ต้องตีหรอกว่าต้อง มีเพลงด้วย โย โยโยโยเรียบร้อยชนะ ชนะครับโอ้ผมชนะสองรวดเลยครับแต่ตาแรกไม่ชนะก็สำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเหมือนเดิมเคยครับ เหมือนคลิปนี้เอ้ยเหมือนวันนี้จะลงเยอะหน่อยอะ โอเคครับช่างเถอะไม่มีอะไรมากก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับขอแค่นั้นพอ พอแบตหมด เนี่ยไปละ